สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินไปดูข้างตลาดนะครับ นี่ก็ นี่ครับเดินออกจากบ้านแล้วครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณที่ เขามาขอตากนะครับ ก็ จะมีนี่ครับเขามาขอ ใช้พื้นที่นะครับ ด้านหลังนะครับนี่ ครับ นี่ครับมาตากปลาครับ นี่ครับนี่ครับนี่แหละครับนี่แหละเขาตากนะครับนี่เขาใช้พื้นที่ด้านหลังนะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเซลแม่ค้านะครับแม่ค้า
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 บริการนะครับ นะครับคู่นี้ครับมันเริ่มแล้วครับ สามีภรรยาแล้วครับ ขายผลไม้แต่ผมเป็นบาวตอนนี้ผมก็จะเป็นบาวเพื่อเขาครับ สวัสดีครับผม นี่ครับใครสนใจก็ต้องมาแล้วครับร้านนี้ครับ ผลไม้ ราคาถูก นะครับปลอดภัยนะครับ นี่ครับค้าง นะครับ ร้านเอกชัยแล้วครับหลังร้านเอกชัยแล้วครับนี่ครับ ครับ ราคาเป็นกันเองนะครับรถพร้อมครับแถมพร้อมครับ ครับแก้วมังกร องุ่น แอปเปิ้ลนะครับนี่ครับมีหมดครับ นี่ครับนี่ก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศ โอ้ นะครับคนหลายครับ เดี๋ยวได้พาเดินไปเบิ้งนะครับเบิ้งแป๊บนึง ตลาด นี่ก็ตลาดราษีนะครับข้าง บริเวณนะครับ
เลี้ยงถุงเท่าใดหนอ
โอ้ นี่ก็บริเวณด้านข้างแล้วครับนี่ครับข้างตลาดครับตลาดสดเทศบาลตำบลเมืองคงแล้วครับนะครับ ก็บริเวณขายของนะครับ ยังไงก็ นะครับ ฝากร้านผลไม้ด้วยครับเด้อร้านนี้นะครับเด้อต้องมาแล้วครับนี่ร้านสีสไลด์ต้องมาซื้อร้านนี้นะครับเด้อ <laughs> เอามาร้านนี้แล้วครับร้านนี้ ร้านเดียวเท่านั้นแหละครับผลไม้หลายครับร้านนี้ร้านเดียวกับร้านนี้มาไปครับซื้อร้านซื้อหยังนะร้านซื้อหยังนะ มีซื้อร้านนี้ยัง ร้านยังว่าท่านมีซื้อบ่ร้าน
บ่จะไม่มีซื้อ
นี่ครับข้างกับขาย นี่ครับ ทุกอย่าง20แล้วครับนี่ครับ นี่ครับทุกอย่าง20ครับ นี่ครับ ต้องมาแล้วครับ วันนี้ต้องมาครับถามบรรยากาศเห็นแล้วครับต้องมาแล้วครับ แต่ว่ามาดิครับให้ไรผมอยู่ตรงนี้ข้าวโพดแล้วครับนี่มาเบิ่งซื้อข้าวโพดแล้วครับ ไปใช้ละผมขายข้าวโพดไปใช้ละ แม่นผมไปขายละข้าวโพดบ่ขายมานี่ โอ้ย ขายบ่ข้าวโพดครับ
ขายค่ะ
ขายยังไงครับ
3 มัด 50ค่ะ
3 มัด 50เอา3 มัดอะไร
นี่แล้วตกใจมาถ่ายแล้ว ไปยังถ่ายเถอะ
นานๆมาเที่ยวครับไทยนะครับโอเคครับ3 มัด 50เนาะโอเคครับได้แล้วครับข้าวโพดครับ มาจากเมืองอุบลมาซื้อข้าวโพดราศีครับผม ครับผมนี่แหละครับจบไปคลิปนี้แหละครับต้องมาร้านข้างๆกับร้านนี้นะครับนี่ตลาดผลไม้ผมเลยครับนี่ข้างผลไม้นะครับ